สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูสูตรชาไต้หวันแบบใช้ French Press แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับถุงกรองให้ดูเลยจ้าว่าอันไหนเข้มหอมกว่ากัน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ French Press ในวันนี้เราใช้ที่ 350 ml แต่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะ ใครจะใช้แบบ 600 ml ก็ได้นะคะอันนี้ลี่ซื้อไว้นานแล้วค่ะ ตอนนั้นลี่ซื้อมา test เฉยๆว่าจะผ่านหรือเปล่าเนาะ เราก็เลยซื้อแบบเล็กไว้ก่อน อุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยส่วนหลักๆเลยเนาะ ก็จะมีอยู่ 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่กดด้านบนก็ลักษณะประมาณนี้ค่ะ มีตัวที่กรองชาหรือว่าที่กรองกากกาแฟเอาไว้นะคะ เป็นตะข่ายตะข่าย แล้วก็ตรงภาชนะนี้จะเป็นกระเบื้องนะคะ มันก็จะแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะ บางยี่ห้อก็กระเบื้องหนา บางยี่ห้อก็บางนะคะถ้าใครจะใช้ขายประจำก็ซื้อแบบดีๆหน่อยก็ได้ค่ะ แต่ถ้าชงกินเองก็โอเค อาจจะแบบไม่เท่าไหร่ก็ได้ สำหรับชาไต้หวันวันนี้เราใช้ของไทยชาแบรนด์นะคะ ราคาเบามาก 80 บาทปริมาณ 250 กรัมค่ะ เป็นใบชา Assam นะคะ ลักษณะของใบชาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ สามารถใช้กับเครื่องชงเอสเปรสโซ่ เครื่องชงกาแฟได้นะจ๊ะ มีความหอมแบบที่ท้องตลาดนิยมนะคะ แล้วก็รสชาติชัดเจนค่ะ เราจะมาชั่งน้ำหนักใบชาอยู่ที่ 15 กรัม เนื่องจาก French Press ของเราเล็กนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดใครจะทำเยอะๆแบบทีหนึ่งเป็นลิตรเนี่ย ก็สามารถเอาสูตรนี้ไปคูณ 5 เท่าได้เลย ถ้าใครไม่มีเครื่องชั่ง 1 ช้อนโต๊ะแบบพูนๆจะอยู่ที่ประมาณ 10 กรัมค่ะ ดังนั้น 15 กรัมเราก็จะใส่ที่ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งแบบพูนๆนะจ๊ะต่อมาก็จะเป็นแบบถุงกรองชาชั่งน้ำหนักเท่ากันเลยเพื่อความยุติธรรม 15 กรัม เพื่อนๆอาจจะสงสัยทำไมวันนี้ลี่ไม่ใช้กระบอกชักชาใช่ไหมคะ เนื่องจากตัว French Press เขาเป็นกระเบื้อง ในส่วนของถุงกรองชาเราก็เลยใช้แบบกระเบื้องเป็นภาชนะเช่นกันเพื่อจะได้ไม่เหลื่อมล้ำ จะได้แบบผลการตัดสินออกมายุติธรรมที่สุด ปริมาณน้ำร้อนวันนี้ใช้ที่ 250 ml นะคะ ดังนั้นถ้าใครจะทำเยอะๆแบบสูตร 1 ลิตร สามารถเอาไปคูณ 5 เท่าได้เลยค่ะเสร็จแล้วลี่ก็จะใช้ช้อนคนเล็กน้อยนะคะ ให้ใบชาไต้หวันเขาละลายเข้ากับน้ำร้อนดี ทีนี้ในส่วนชาไต้หวันเรามักจะอบชาเอาไว้ค่ะ เพื่อดึงรสชาติความเข้มให้มากขึ้น โดยเราจะอบไว้ 10 นาที เท่ากันทั้งคู่เลย ตัว French Press ให้กดลงไปนิดเดียวพอแบบที่เห็นในภาพยังไม่ต้องกดไปสุดนะหลังจาก 10 นาทีผ่านไป ทีนี้เราจะมากด French Press ลงไปด้านล่างให้สุดเลยค่ะ กดแบบแน่นๆแรงๆได้เลยนะ แบบบีบน้ำชาให้เต็มที่เลย แล้วมาถึงขั้นตอนเทมือใหม่ต้องระวังนะคะ ใช้นิ้วกดฝาของ French Press เอาไว้ด้วย แล้วก็กดจุดสีดำด้านบนนะคะ กดทั้ง2อันเลยแล้วก็เท ตอนแรกที่หัดลองเมื่อสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้กดไว้นะคะ ปรากฏว่าเทออกมาพรวดเลยจ้า ทั้งกากทั้งชานะคะ ในสูตรนี้เราจะได้น้ำชาประมาณ 175 ml ลี่จะลองปล่อยฝาให้ดูเห็นไหมคะว่าฝาเขาเนี่ยขยับเลื่อนออกมาได้ ดังนั้นเราจะต้องเอามือกดไว้ไม่อย่างนั้นเขาจะดันออกมาทั้งหมดค่ะ มาต่อในส่วนของถุงกรองชาอันนี้รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ลวกทำความสะอาดถุงกรองด้วยน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอ ในส่วนถุงกรองเราก็เกลี่ยกากชาออกมาให้หมดแก้วด้วย บีบสกัดน้ำชาจะได้อยู่ที่ประมาณ 200 ml ซึ่งจะได้น้ำชามากกว่าตัว French Press ที่ 25 ml เนื่องจากว่าถุงกรองเราแบบบีบออกมาได้เต็มที่ไงมาดูอัตราส่วนกันชัดๆค่ะ ฝั่งของ French Press เนี่ยก็จะได้ปริมาณน้อยกว่าฝั่งของถุงกรองนิดนึง ทีนี้ยังใช้ไม่ได้ เราจะเอาชาไต้หวันไปแช่เย็นก่อนอย่างน้อย1คืน เพื่อหมักบ่มรสชาติของชาให้มีความเข้มขึ้น เป็นการช่วยประหยัดชาค่ะ เพื่อป้องกันความสับสนเราจะใช้ยางรัดเอาไว้ขวดนึงค่ะ เป็นขวดของ French Press แล้วก็เอาเขาไปแช่ตู้เย็นได้เลยจ้า สีของน้ำชาคือดูไม่ออกนะคะ ใกล้เคียงกันมากค่ะ ผ่านไปแล้ว1คืน น้ำชาไต้หวันของเราก็เย็นเฉียบ แล้วก็เข้มข้นได้ที่แล้วนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาชงแก้ว 16 ออนซ์ทั้งคู่ค่ะลี่ใช้น้ำชาไต้หวันของไทยชาแบรนด์อยู่ที่ 100 ml เท่ากัน ตามด้วยนมข้นจืดปริมาณ 25 ml ทั้งคู่ ต่อด้วยนมข้นหวาน 30 ml ค่ะ เกลี่ยนมข้นหวานออกมาให้เกลี้ยงๆถ้วยทั้ง2แก้วเลย คนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ หรือใครชอบสไตล์แบบรสชาติฟุ้งๆ จะใช้เครื่องตีฟองก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นการเปรียบเทียบรสชาติเพื่อความชัดเจนลี่ก็เลยใช้ช้อนชงค่ะ เพื่อที่เราจะได้รสชาติของชาที่แบบชัดเจนนะคะ และเพื่อเครื่องดื่มที่สวยงามเราจะท็อปปิ้งฟองนมลงไป เพื่อดูเพิ่มมูลค่าให้ชาไต้หวันนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะโรยน้ำตาลทรายแดงประมาณครึ่งช้อนชา แต่ว่าสูตรนี้ลี่ไม่ได้เผาหรือว่า burn นะ ไม่ได้ทำแบบพ่นไฟค่ะ แค่ตกแต่งให้เขาดูน่ารับประทานเฉยๆ ทีนี้ก็ปิดฝาได้เลยจ้า มาถึงขั้นตอนที่หลายคนอยากรู้คือรสชาติ ครั้งที่1เราจะชิมแก้ว French Press ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยไปชิมแก้วของถุงกรอง แล้วทีนี้ลี่ก็จะไปดื่มน้ำเปล่าล้างปาก แล้วก็กลับมาชิมครั้งที่2 โดยเราจะเริ่มชิมจากแก้วถุงกรองก่อน แล้วก็ค่อยไป French Press ผลการทดลองครั้งนี้ก็คือ รสชาติของ French Press ชนะเลิศค่ะ มีความหนักแน่นแล้วก็มีความชัดเจนของชาไต้หวันที่มากกว่านะคะ ถามว่าห่างกันมากไหม ประมาณ 15-20% ค่ะ ถ้าไม่ใช่คอชาแท้ๆเนี่ยอาจจะแบบแยกไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ มันก็คล้ายๆกันนะ แต่ถ้าคนที่แบบเสพติดชา กินชาทุกวันกินบ่อยๆอ่ะ จะรู้ว่ามันจะมีความต่าง มันจะมีรสหนักของชาไต้หวันอยู่ในลำคอนะคะ ในขณะที่ texture ของแก้วถุงกรองเนี่ย เวลากินไปเราก็ได้ความเข้มอยู่นะ แต่ขณะกลืนมันจะเป็นเข้มแบบฟุ้งอ่ะ ฟุ้งกระจายทั่วปากทั่วลิ้นเลย ซึ่งแก้วถุงกรองจะให้รสสัมผัสแบบนั้นนะคะ แต่ถ้าใครชอบรสชาไต้หวันแบบดูดไปแล้วหนักแน่น ดูดไปได้รสชาแล้วในขณะกำลังกลืน รสชาก็แบบหนักเข้าไปแบบลงไปในลิ้นในลำคอเลยอย่างนั้นอ่ะ French Press ค่ะจะให้รสชาที่เข้มลึกชัดมากกว่านะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แต่ถ้าเกิดใครชอบรสหนักๆอะ French Press เลยชาชัดมาก ซึ่งลี่ทดลองถึง 3 ครั้งนะคะ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปรอบแรกอะเราใช้แบบแก้วพลาสติกในการอบชาของถุงกรอง ก็คิดว่าเป็นที่แก้ว ก็เลยเปลี่ยนภาชนะมาเป็นกระเบื้อง แต่ว่าเปลี่ยนแล้วอีก 2 ครั้ง ก็ยังได้รส French Press ที่เข้มกว่าอยู่ดี อันนี้ไม่ได้อวยไม่ได้เข้าข้างนะ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลค่ะ แล้วแต่เลย ใครจะชอบแบบไหนหรืออยากทำแบบไหนก็ได้ตามสไตล์ที่เราถนัด ในส่วนของชาไต้หวันรสชาติเข้มกลิ่นหอม แล้วก็ราคาประหยัดแบบนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจของ Thai Cha Brand ได้เลยค่ะ ลิงก์ร้านค้าจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิป ไปคลิกกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้ากลับมาพบกันใหม่ บ๊ายบาย